สวัสดีครับอยู่กับผมกันเคยกับ n อ็ครับวันนี้เรามีภารกิจกัน mm. เช่นเคยครับนั่นก็คือทดสอบว่าจะมีคนรู้จักเราไหมครับแต่ก่อนที่เราจะไปรับชมกันนั้น mm. ก็อยากให้ทุกคนกดถูกใจติดตามหรือ กดไลค์กด s u b s c r i b e เพื่อที่เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีจิตกรรมมาฝากกันด้วยไปรับชมกันเลยฮะอะไรนะสุ่มเพชรฟรีมีที่ไหนก็ที่นี่ไงเว็บสุ่มเพชรฟรีฟา์การันตีได้ฟรีแน่นอนดูวิธีการสมัครกันนะครับอันดับแรกครับให้เราสมัครเข้าใช้งานของเว็บก่อนนะครับให้เราไปที่เมนูสมัครเข้าใช้งานครับก่อนอื่นให้เราคัดลอก u i d เกมของเรามาใส่นะครับจากนั้นตั้งรหัสผ่านกดยืนยันเพื่อทําการสมัครจากนั้นให้เราเข้าสู่ระบบด้วย u i d ของเราที่เราสมัครไปเมื่อนนักู่่นี้แต ที่เราจะสุ่มได้นั้นเราจะต้องหาเครดิตที่มีแจกให้ฟรีหรือถูกเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ELR c ค d e ซึ่งมันจะปรากฏให้เห็นในคลิปหรือไลฟ์สตรีมสดเกมฟรีไฟล์ของช่องนี้นำรหัสที่ได้มาเติมเริ่มสุ่มรางวัลหากได้รับรางวัลจะปรากฏที่หน้าจอและเมนูผู้โชคดีถ้าสนใจก็อย่าลืมมัน่วมสนุกกันเยอะๆนะครับโอเคก็มาถึงกันเรียบร้อยนะครับมาเลยเราจะมาทดสอบกันาตรงนี้แหละเลยนะครับกำลังหันมาเออมาไหมโย <c oughs> <c oughs> เอ๊ะทำไมมีชีพไปได้ไงนล่ะเออทางนี้สิเย่อโย่อเย่ยอ่ยอ,ยอ,นอนไม่เว้ยเฮ้ยโอ้โหขนาดมาตรงเวลาแล้วเนี่ยมาตรงเวลาแล้วบนอะไรครับลา,า,าก่อนแล้วครับเจอกันใหม่วอกาสหน้าครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับขอขอบคุณที่ทุกคนให้กําลังใจด้วยการสนับสนุนในการกดติดตามกดถูกใจไว้ในที่นี้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ